แต่สามารถจะฝึกให้กินเหยื่อที่เป็นเหยื่อแช่แข็งได้ก็คือต้องแบบจับ
โส ค่ะ อยู่ไหมอยู่ไหม
ป้อนแล้วก็ให้คุ้นเคยอะไรทำได้เคยได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
วันนี้มากันเป็นแก๊งเลยเหรอคะ เด็กหญิงสุนิสาคำโส อยู่ไหมลูก โอ้โห น้องน้องเป็นหัวหน้าแก๊งแน่นอนนะคะ
ก็ทำได้แต่ว่าถ้าเขาไม่ไม่รู้ตำแหน่งมันนะครับตำแหน่งที่ที่มันที่มันแน่นอนอย่างเช่นพวกงูงูเห่าอะไรเงี้ยมันไม่มีมันไม่มีพิษออร์แกน
ยินดีด้วยค่ะ จาก โรงเรียนอะไรคะ
งูเขียวหางไหม้มีใหญ่ด้วยนะครับนะฮะแต่ว่าไม่สังเกตให้ดูใกล้ๆเพราะว่า
หรือ ถูกต้องค่ะ
มีพิษ แต่งูเขียวหางไหม้บางทีเราจะเจอในบ้านถ้าเรามีสวนมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องต้องระวังนิดนึงเป็นงูที่
อันนี้ก็แจกไปแล้วทั้งหมดสิบรางวัลนะคะ ค่ะขอขอบพระคุณนะคะสำหรับผอ.
เป็นงูที่เขาปกติเขาจะ active มากๆเวลากลางคืน
กนิกาเฉิมสำหรับขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เพราะว่ามีมีพิษออร์แกนอยู่แต่ว่ากลางวันเนี่ยจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ
ค่ะและสำหรับขอเรียนเชิญท่านต่อไปนะคะที่จะมามอบโชคให้สำหรับน้องๆทุกท่านค่ะขอเรียนเชิญผอ.
อะไรนะครับ อะไรหมายถึงอะไรนะฮะ งูไม่สบายบางครั้งก็จะมีก็จะแสดงอาการมี
รักสุดา อันศรีสกุลค่ะสำ
มีอะไรหลาย ๆอย่างเช่นมีพยาธิบางมีขับถ่ายท้องเสียมีอะไรต่าง
สำนักส่งเสริม และถ่ายทอดเทคโนโลยีสำนักงานปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ๆเหมือนกันนะครับ มีฮะถ้าเกิดกินอาหารแบบไม่ไม่ถูกสุขลักษณะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอดีเราไม่ไม่ได้ดูแลคล้ายๆเหมือนอย่างสวนงูอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีก็รักษาตามอาการหรือบางทีก็ดูอย่างบางทีงูมีปัญหาเรื่องพยาธิก็บ่งเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะมีพี่ที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานจากสะเทินน้ำสะเทินบกโดยเฉพาะนะครับถ้าน้องๆไปเที่ยวที่อพวชเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้เจอนะครับ
สิบรางวัลค่ะ ค่ะและสำหรับผู้โชคดีนะคะน้องปันทิตาค่ะ น้องปันทิตา
ก็
อยู่ไหมคะ
ถ้าถ้าที่เป็นที่เขาดูแลดีๆอย่างสถานเสาวภาเนี่ยเขาดูแลงูเขารีดพิษงูเขาจะดูแลดีมากๆนะครับ
อ่าลองดูซิว่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า น้องปันทิตา
แต่บางทีบางทีอย่างอย่างอย่างหนูเขาก็ไม่ได้ให้หนูหนูบ้านทั่วๆไปกินเพราะว่ามันไม่สามารถควบคุมเรื่อง
จากโรงเรียน วัด อ่าเดี๋ยวรอตรงนี้เลย